ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກໍລົງມາວັດທຸກຄົນເອີຍ ມື້ນີ້ລົງມາເຮັດສິມທຸກຄົນເອີຍ ລົງມາຊອຍໄມ້ເຮັດສິມນະທຸກຄົນນະ. ມື້ນີ້ນັ້ນຖືກຄຸ້ມ 7 ຄຸ້ມ 8 ທຸກຄົນເອີຍ ມີສອງຄຸ້ມລົງມາມື້ນີ້ ລົງມາຊອຍໄມ້ ແລ້ວກໍກົບໄມ້ ຫຼາຍເວະຫຼາຍແນວທຸກຄົນເອີຍ. ແລ້ວກໍແມ່ຍິງກໍລົງມາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນນະທຸກຄົນນະ. ຈັ່ງໃດກໍຕິດຕາມມານຳກັນນະທຸກຄົນ.
ມັນຈິກເວີຍ.
ໄມ້ຈິກບໍ່ນີ້? ອັນນີ້ກົບແປ້ນນະ ກົບແປ້ນມຸງ ກົບແປ້ນມຸງເນາະ.
ກົບແປ້ນປູເຮືອນໃຫ້ຄັກແລ້ວ.
ແລ້ວເພິ່ນກໍເຈີຍ ເຈີຍອັນປາຍມັນເນາະ.
ມາເບິ່ງນີ້ ມາຄົ້ນເອົານີ້.
ເຈີຍແລ້ວໄໝ? ໄປເບິ່ງນີ້ເຮັດຈັ່ງໃດ? ໂອ້ ຂີດຄັກເລີຍເນາະ.
ໂຍ ຄັກເລີຍເນາະ ແບບເອີຍ.
ເຈີຍແປ້ນມຸງນະທຸກຄົນ.
ເຈີຍແປ້ນມຸງ ເຈີຍແປ້ນມຸງຊິມ.
ຕອນນີ້ກະມຸງກະໃກ້ຊິສຳເລັດແລ້ວທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າໄມ້ແປ້ນຍັງບໍ່ທັນພໍເນາະ. ແຕ່ວ່າຄາດໝາຍເພິ່ນຊິກະຊິໃຫ້ທັນມຸງແລ້ວທັນສະຫຼອງເດືອນ 4 ນີ້ທຸກຄົນນະ. ເດືອນ 4 ບຸນເດືອນ 4 ຍອດທົ່ວຟ້າທຸກຄົນນະ. ມາ ມາ ມາ.
ມີຕີນ ເຮັດເລີຍນີ້.
ໂອເຄບໍ່?
ບໍ່ນະ.
ພ້ອມໄປເນາະ.
ວ່າງມັນກະດອນພື້ນໃຊ່ໄໝ?
ໄປຄ່ອຍ ໄປຄ່ອຍ
ເອົາໄດ້
ໄປຄ່ອຍ ຄ່ອຍ ພີ່ ພີ່ເດີ ເຂົ້າໄປເດີ ພີ່ ພຸ້ນ ອຶບ ອຶບ ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້
ຄັນນັ້ນໄປທີ່ເນີ້ຍ ທີ່ມັນກະດອນມານີ້.
ມາ ມາ ມາ.
ໄປຮູ້ແລ້ວບັດນີ້
ຮູ້ບໍ່?
ຮູ້ນະ. ຈັບມືເດີ ຄົນນີ້ເດີ.
ໂອ້ຍ ງ່າຍແລ້ວບາດ.
ทุกคนตอนนี้ก็มาแผนกแม่โคทุกคนเลย
เออแผนกแม่โค
กำลังเฮ็ดกิน
ต้มปลา
ต้มปลาว้าเราไปแต่แซ่บอะไรนี่เนาะ
เอาโบมาขล้น
ตำมะฮุ่ง
แล้วก็ตำมะฮุ่งแล้วก็เลยมื้อนี้นะกินง่ายมื้อนี้นะ
แกงหน่อไม้
อันนี้คือทีมงานแม่โค
มากระทินกินกับตำมะฮุ่ง
วนปลาดุกกินตัวกระถินพี่น้อง
ตำมะฮุ่งพร้อม ซีมมันฮุ่ง
ตัวมาตัวแห่เนี่ยเนาะ อันนี้ก็มาตัวแห่ทุกคนนี่ก็ ขี้ป่าแม่นบ่
แม่นขี้ปลาแล้วนะ
เพป่าทุกคนเลยเพป่า
แซ่บแล้วพกนี่
เฮ้ยแซ่บบ่
แซ่บ
เอาปลาแด้มาเช่าอีกมันกลาง
แซ่บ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 
โอ้นี่เจ้เพิ่นกินกับเพิ่นต้มปลาบ่
ปลาน่ะ น่ะ มากระถิน
อันนี้เพิ่นตำมะฮุ่งเพิ่นแซ่บได้ทุกคนได้นี่แหละสีมือได้นี่ พอดำพอดี
แม่โก้ตำมะฮุ่งได้นะ
เอาเรื่องตำมะฮุ่งนี่ยกโป้ให้เพิ่นเลยนะเรื่องตำมะฮุ่งนะนี่ใช่มะกะถินเนาะ เชื่อเบอร์เพิ่นแล้วก็เกเบอร์กระเทียมบ่ โอ้แน่นอนแซ่บทุกคนเลย เอาตอนนี้ก็กำลังพักทุกคนเลย ทีมงานนั้น แม่โคเขาพักผ่อนเนาะตอนนี้เนาะ อะไรพ่อคุ้ม ปรึกษากันได้เดี๋ยวนี้
ปรึกษาแอนกันนี่แหละ
<laughs> ท่านบอกจะลองเดินซี่นี่นะ มุ่งหลังคาเอานี่นะ ฮะ
จังแลจังว่าอะไรไปเดินห้างบ่
เดินห้าตีเดินซี่นี่ใด
เดินซี่บ่
เดินซี่แฮมที่สามบ่ อันนั้นยิงกับเอาได้ นี่ทุกคนซิมสองชั้นนะทุกคน ชั้นเทิงนี่นะทุกคนนี่แต่ว่าตอนนี้สิขึ้นไปเบิ้งชั้นเทิงนะทุกคน สิพาทุกคนขึ้นไปเบิ้งชั้นเทิงทุกคน ตัวหม้อไผ่เป็นดกอยู่นี่เนาะ นี่ทุกคนซิมบ้านนาขาม กำลังมุ่งนะทุกคนนะนี่ เป็นยังบ่จุบค้างมันนะทุกคนนะ ซิมสองชั้นทุกคน ทุกคนมุงงามนะทุกคนนะ มุงโดยไม้แป้นนะทุกคน ไม้แป้นนี่ก็แม่นการ ระดมมันให้งานประชาชนบ้านเฮานี่แหละเนาะพากันเฮ็ดนะทุกคนนะ นี่ทุกคน นี่คือทาสี เรียบร้อยแล้วก็มุ่งทุกคนเลย โอ้ขึ้นมาเรื่องพี่ลมแห้งทุกคนเลย นี่ทุกคนอันนี้ก็อยู่วัดบ้านเฮานะทุกคนนะ บรรยากาศโดยรอบ
นี่ยังไม่เคยมุ่งเลยเนาะ
อันนี้เป็น ทาสีแล้วพอกตาแดดนะทุกคนนะตาแดดแล้วแล้วก็สีขึ้นไปมุ่ง เทิงทุกคนเลย โอ้งามงามงาม นี่ทุกคนโซนที่ยังบ่ทันมุ่งแล้วนี่แม่นข้อจอกมันนี่นะทุกคนนะ แต่ว่าใกล้สิสำเร็จแล้วทุกคนนะย่างข้างนี้ แล้วก็ข้างนั้น ปาด มุ่งโดยไม้แล้วก็เอาโลดมัดเอานะทุกคนนะ นี่ก็บรรยากาศโดยรอบวัด บ้านเฮาทุกคนปีนี้ก็ โอ้ไม้จังไผ่เป็นขีลายเนาะ ไปลงหลุมบัดนี้ นี่ก็สิลงหลุมลงชั้นล่างทุกคนเลย คงมาไผ่นี่เป็นดกปีนี้ มาไม้เป็นดกนะปีนี้นะมะมงมา หางมดชม หางมดชมทุกคน
ไฟนี่มันก็เนื้อที่ลูกหวาน ไม่ง่ายนี่เว้ย
ทุกคนทีนี้ก็สัตว์กินข้าวเทงทุกคนเลย ตอนนี้ก็ ถอนเทงนะทุกคนนะ หลังจากหญ้าเพิ่นหญ้าคู่เพิ่นสันแล้วก็พอออกไม่ออกพากันสันกันกินแล้วบัดนี้ก็ได้ กินข้าวกินข้าวคนเลยเข้าอยู่วัด
กินข้าวกินข้าวจมูกขี้
โอ้
เฮาท่า
หญ้าเพิ่นฉันแล้วแล้วเนาะ
แล้วป่ะ
อันนี้ก็พ่อไม่ออก ฉันบัดนี้ก็ได้กินบัดนี้ก็
ผู้เป็นจานแล้วเรากิน
บ่ ได้ฉันบัดนี้กินบัดนี้เนาะ โอ้หนึ่งเห็ด
โจมมาไว้โจมมาได้โจมได้พี่
โอ้โห
สันมันได้สีสันไม่ได้สีสันต้องไปเลย
มาพี่น้องมา
เดี๋ยวเขาใกล้จอดเขามาจมอ้อ
มาทางพี่นะไปพา ไก่จอดออกว่ะ
เขาคนมาหุ้มก่อนยังออกมั้
แนวกินเงินแกงหน่อไม้
มาทางพี่โยมมาพี่
ตำหุ่งเว้ย
แดงมาพี่แดง
เอานี่แหละเด็ก ไปนะ
มานี่นี่นี่
ไปกันหมดเลย
ไม่หมดเลย
ไปกินน้ำเขาก็มีก็ เขาสองคนนั่นก่อนมัน ยันเขากินไม่แซ่บก่อนมัน <laughs> อ่ะย้ายมองย้ายจุดทุกคนเลย
มาที่โหมันเจ็บไม่ได้แก่กว่าเนาะเนาะ
ผ้านี้สองคนกินมาทุกคนมา แกงเค็ดน้อยเสื้อผักนี่กับมันถั่วแห้แกงหน่อไม้ตำหุ่ง
มันเปิ้ลมันแต่นั้นเนื้อเปิ้ล
ได้ได้พ่อคุ้ม
ได้เลย ตามเพิ่
แนวกินแนวนี้ แซ่บอยู่บ่
เออแซ่บอยู่
จุ๊บเขาแล้วก็มันทอดนะ
เนาะอาหารมันเนาะสุดยอดแล้วเว้ย โอ้เจ็บเรียบร้อยนะพระนางเบิกมันแห้งจากบ้านเชียวเนาะ จนยุ่ง